มีซุปเปอร์สตาร์เพิ่นมาแสดงอยู่ไกลๆครับ อยู่ที่โพพระนคร
สวัสดีครับ วันนี้มาเบิ่งสถานที่จัดงานแต่ง
เออ แต่งงานออกมาหนีเด้อ ไอ้สิสแกนขึ้นเลย เพิ่งใส่บริเปิดเพื่อแรกก็เลยแบบจัดงานเจากของก่อนเพื่อสิทดสอบว่า มันสิได้จาก ที่นั่งแบบใดอย่าง บอกว่าท่านประชุมอยู่เดี๋ยวไอ้ แอนอยู่ได้หนิบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยมาหาเบิ่งสถานที่นะ
เพิ่นสิแต่งงาน
โอ้ยติดแต่งงานสิ
แต่งงานแต่งงานน่ะเออนี่แหละ
เพิ่นสิแต่งงาน
ว่าหาเมียก่อน
หาเมียไหนไป
ให้เนี่ย
มาแล้วใส่นี่
ผมมาเล่นโป๊กได้มั้ยเนี่ย
โอ้ยมืออื่นไปตั้งเขา
มือทำบุญแต่7 โมง
โฟกไหนโฟกสารคามนี่ บอกแบบเป็นอาทิตย์มาที่บอก
กี่ขวบแล้วเนี่ย กี่ขวบแล้วเนี่ย
33แล้วจ้าปีนี้
เก็ตวันนี้นะเฮาเก็ต
ครับ
วันนี้นะเฮา
ต้องมีผ้าด้วยเหรอ
อันนี้คือทำบุญแล้ว
อ๋อทำบุญตอนเช้า เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
คือบอก ถ้าว่าเป็นแขกร้ายกับจัดก็ได้ดอกได้แค่300-400 คน
อยากมีแต่เล่าห้องนี่แหละ
เป็นยังไงร่างกายโอเคไหม
ยังเจ็บอยู่พาเนี่ย
ใส่เหลียงเลยใส่เหลียง
ต้องพอตามเขาออกมาทำเขาที่วัด
โอ้พุ่งมาเลยอ่ะ
บอก
โอ้ยผมอยู่ว่ายั่งเลย ร่างกายกับ
ค่ะ
เราเปลี่ยนไปเลย
ไหว้หลวงปู่อะไรคะ
ไม่
หอยลงตู้ยัง
ผมตาบัวครับ
ตาบัว ปานีฟาดข้อแล้วล่ะนี่จะแนวดีๆแล้ว เป็นพ่อ เอาไอ้ที่มาลองเพลงวังใดๆนี่เนาะ มาลองเพลงมือขึ้นบ้านใหม่บัดนี้ เห็นตาออก อยู่ในข่าวแบบตกใจมา
ว่าที่มันเย็บหน่อยว่าผม
บอก
ไปน้ำกันสิ
ไปน้ำกัน
ไปหากินสิ
นั่งน้ำกันนี่แหละ
ไปหากินถึงก็ไปอย่าง
สิไปเล่นน้ำไอ้กอง ที่ว่าบ้านเล่าหรือไงที่ว่าแต่
อ๋อ
ไม่ไล่แล้วกัน รถพุ่งมาได้เลย
มื่อนี้คุณลำเพลินวงศกรพาวงมาเล่นอยู่โฟกครับเพิ่นก็เลยเห็นโพสต์ก็เลยสิมาเบิ่งเนี่ยสถานที่จัดงานแต่งครับผม บ่ทันแต่งเด็ก
บ่เดี๋ยว
เอ้าผู้นั่นเด้
ไหนเดี๋ยวนี้ โอ้ย
ผู้เดียวกันปะเนี่ย
ไอ้ ไม่ต้องหุบไว้ก่อนเราก็ต้องตอบแบบดาราสิแล้วจะเป็นตุ้มที่ต้องหายเลย
บ่ ไออาร์ตมารุ่นน้องอาร์ตได้นั่นบ่ธรรมดาได้นั่นตอนเรียนอยู่มันว่าเด้
เอา
โอ้แม่โอ
ผู้ใดสิบ่หูจากลำเพิ่นเน้าะตี
เขาจะเนมโอ้เขาจะ โอ้
เต้เต้
ย อะไร
เอียงเหรอ
สามเลยเนาะ
เออจ้า
ฮะ
สามเลยเนาะ
บ่
ลูกสาม
อีหลีบ่
โอ้ผู้สาวเก่าอ่ะ
โอ้ยว่า
แต่เรียนต้นอะไร
ถ้าพ่อแต่งเพลงอ่ะย้ำลองสิได้
เบิดแห้งเลยเนี่ย
นั่นเนาะ
เออเบิดแย่
แต่ว่าแต่งเพลงแด่ลมหน่อยฟิวรอเนี่ยเออลองว่
ครับ
เออหันใจบ่อิ่มเลยว่าเกลียด
า <laughs>
เสื้อไผ่อีหลีว่ามึงเลยมา โอ้แต่วันนี้คือ
นี่ร้านอาหารนี่มีไหว้มีอย่างนี้จัดมีติ้งต่อไปนี่มาจัดบ้านเฮาเด้อ
เออป่ะ เกียรตินี่มิทติ้งเดี๋ยว เฮาสิมา
มีร้านอาหารมี
หาไอ้บอยไปละ
มาเลยเดี๋ยวพี่ให้ราคาพิเศษ
คาเฟ่สถานที่ เอากันยังว่าคันแต่งงานนี่สิผูกแขนขึ้นเลย
เออ
ไปเกียรติเฮาไปหาพี่นั่งเกียรติ
เดี๋ยวพี่ให้ราคาพิเศษเลย
เออ หาที่นั่งก่อนนะ
มาก็เรียนเชิญ
มีหลักฐานแล้วนะนี่มีหลักฐานเลยเนี่ย
แต่ว่าเรามานอนดูมาผักดูอยู่
มา
มานี่เนี่ย
แบบว่าเดี๋ยวบอสกิน
แต่มื้อนี้ห้องเต็ม
เอาวันนี้เขาจองที่ไหนให้
เขาให้
สยามพารา
ยังที่ไหนก่อน
แถวแถวนู้น
แถวๆนั้น
แถวคุณล่ะตั้งแต่ผมขี่ข้านผมก็สิมานอนอยู่ให้เขา
ตาพี่ไปเหรียญโฟกพี่ค่ะเขามาจองที่นี่ค่ะนะบ้านน้องตะแบงนี่ค่ะแอนอรดี ก็เลยได้มาพบรักนี่นี่
เออเทื่อแรกได้เนาะ
เอ
เดี๋ยว
อ ที่ไหนนั่งมาจองไอ้ไก่ได้
โอ้ยมันเอิญมันเบิ่งคนหักกันนะเกณฑ์เฮานะ
ดีครับนักดนตรีบอก
ที่นั่นเด้อ
ไอ้รักนักดนตรี มาเบิ่งว่า
จะกัดเอาจะเพลงมาล่ะ
เอาแต่เพลงมากำลังตั้งเครื่องซีซ้อมเพลงอื่นเพิ่นจัดมีตติ้งพร้อมแล้วกับวันเกิดพี่กายลำเพิ่นกับไปในวันเกิดแอน
ร่างต่างเครื่อง แมน
เหมือนมาเล่นอยู่แล้วมาเล่นอยู่โคงเนี่ยมันเตะ
มืออนอยู่ใส่สัน
เพื่อนผมอยู่มุกดาหาร
พอไปอย่างว่ามาแหบก่อนก็ได้ โอ้ยขอบคุณหลายๆที่แวะมาจ้า
ว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาไปประชุมกัน
ได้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 